สอนวิธีการทำโบจากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย เราจะใช้ลวดกำมะหยี่2เส้นนะคะ สีที่ชอบนะนำมาพันนะคะกับปากกาแบบนี้นะ หมุน4รอบด้วยกันนะคะ บิด1รอบหรือ2รอบก็ได้นะคะ เอาออกมา เส้นที่ยาวก็สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงมา แล้วก็บิดอีกสัก 1-2 รอบนะคะ ก็จัดนะคะสวยงาม แล้วเราก็จะตัดนะคะ เส้นที่สั้นออกไปค่ะ เหลือเส้นยาวนะคะ เอามาวัดประมาณสัก1ข้อนิ้วนะคะ แล้วก็พับขึ้นแบบนี้ บิดสัก2รอบค่ะ แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ เราก็จะได้เป็นโบนะคะ 1ข้างแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำนะคะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้โบมานะคะ ทั้งหมด2ข้างแบบนี้ก็ประกอบติดด้วยกันนะคะ ยึดติดด้วยกาวนะคะ แล้วก็เอามาแปะกันแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งนะคะด้วยลูกปัดนะคะ ตรงกลางนิดนึงเพื่อความสวยงามค่ะ แค่นี้นะคะ โบของเราจากลวดกำมะหยี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ